ทำอย่างไรที่จะสามารถ ทำให้เราพ้นทุกข์ พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดได้ ก็คือพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเท่านั้น สิ่งที่เราควรรู้ก็คือ พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าคือ อริยสัจสี่คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ทุกข์ในที่นี้คือทุกสิ่งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิต เป็นสิ่งที่เป็นทุกข์เป็นสิ่งที่ทนได้ยากทั้งหมดเพราะอะไรเพราะมันมีการเปลี่ยนแปลงไปและมีการเสื่อมสลายไปในที่สุดนั่นเอง มันเป็นตัวทุกข์มันเป็นก้อนทุกข์นั่นเองนะคะ สมุทัยเหตุแห่งทุกข์มีอะไรบ้างเหตุแห่งทุกข์คือความอยาก ความอยากได้ความอยากมีความอยากเป็น และความไม่อยากได้ก็เป็นทุกข์เช่นกัน นะคะ นิโรธคือความดับทุกข์ ทำอย่างไรเราถึงจะสามารถดับทุกข์ได้เราก็ต้องน้อมนำเอาพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ไปทำตาม ฝึกละฝึกปล่อยวางในทุกสิ่งไม่ยึดมั่นถือมั่นในทุกสิ่งนั่นเอง มรรค คืออะไรหนทางแห่งการดับไม่เหลือแห่งทุกข์ ก็คืออริยมรรคมีองค์แปด ถ้าหากว่าใครเจริญตามอริยมรรคองค์แปดก็จะสามารถพ้นทุกข์ได้และ ให้ ฝึกละฝึกปล่อยวางด้วยนะคะถึงจะพ้นทุกข์ได้นะคะ อริยมรรคมีองค์แปดมีอะไรบ้างเรามาเรียนรู้กันนะคะ คือ 1. สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบเราจะต้องเห็น ตามความเป็นจริงนะคะ เห็นตามคำสอน ของพระพุทธเจ้านะคะ 2 คือ ดำริชอบดำริชอบคือความคิดที่ถูกต้อง ความคิดตามครรลองของธรรมนะคะ วาจาชอบก็คือพูดจา ไม่พูดโกหกไม่พูดเท็จคือให้มีศีลมีธรรมนั่นเองนะคะ ทำงานชอบคือทำงานที่สุจริตไม่ทำงานที่ผิดศีลผิดธรรมนะคะ การเลี้ยงชีพชอบต้องเลี้ยงชีพด้วยความสุจริตนะคะไม่ผิดศีลไม่ผิดธรรมนั่นเอง ความเพียรชอบคือพยายามละกิเลส สะสมสิ่งที่ดีนะคะละกิเลส